สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นเช้ามื้อวันที่ของวันที่12ของเดือนพฤษภาคม2568ค่ะ คนน้ำพองพาพี่น้องมายางเลาะอยู่ตลาดเช้ามื้อนี้ค่ะ เป็นตลาดเช้าอยู่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้ามื้อนี้สิคึกคักค่ะพี่น้องคึกคักเพราะว่าของส่วนมากเพิ่นสิมาซื้อของของนักเรียนค่ะพี่น้องค่ะ เด็กน้อยนักเรียนกำลังสิเปิดเทอม เก็บภาพบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ เดี๋ยวไปหายางเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ บรรยากาศตลาดเช้าค่ะ คนมื้อนี้ก็สิคึกคักอยู่ค่ะ นี่แนวขายดีอันหนึ่ง ขายดีคัก ปลาน้ำกระแทบสิบ่ทันวังหัน ผลหมากรากไม้หลายอันหลายแนวของเจ้านี่ค่ะ กุ้งสด กุ้งสดสดเลยเทิงกุ้งเทิงหวกอันนั้นสิเป็นหวก กุ้งหวก
ร้อยเดียวเลยครับ
จานเท่าไหร่จ้านี่
ร้อยเดียวครับแม่ร้อยเดียวครับ
จานตัวใหญ่ๆสดๆร้อยเดียวค่ะพี่น้องค่ะร้อยเดียวเท่านั้น
อันผู้ซุ่มเบิ่งในโทรทัศน์โทรศัพท์นี่99 บาทครับลดให้อยู่
โอ้ยพ่อค้าใจดีด้วยค่ะพ่อค้าใจดี
ลดให้ 99 บาทครับ
<laughs>
นำมาซื้อรถ
เพิ่นว่ามาซื้อรถ FC ผู้ใดอยากมาซื้อเพิ่นว่าเพิ่นลดตั้งมาร้อยโอ้ลดตั้งบาทหนึ่งเนาะ
FC มาซื้อเลยครับแม่ ลดบาทหนึ่งครับผม
ลดบาทหนึ่งกุ้งสดเจ้านี่เพิ่นขายมือต่อมือสดค่ะพี่น้องสดสดเจ้านี่ค่ะ ของนักเรียนร้านนั่นค่ะสิเป็นของนักเรียนค่ะเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้คึกคักค่ะพี่น้องคึกคักคึกคักของนักเรียน
วันนี้20 บาทเราไม่ขาย
อันนี้10 บาท ถุงเท้านักเรียน10 บาทเท่านั้น
มีจำนวนจำกัดเพียงคู่ละ
พี่ค่ะเลือกเลยค่ะมักเรือใดเลือกเลยค่ะ10 บาทเท่านั้น
ถุงเท้าคุณภาพ ถุงเท้าราคาประหยัด วันนี้20 บาทเราไม่ขายเราขายเพียงคู่ละ10 บาท รีบด่วนนะครับมีจำนวนจำกัด
เก็บภาพบรรยากาศ
คู่ละ
ตลาดนัดเช้า อันนี้เจ้านี่เพิ่นขาย10 บาท
บาทเราไม่ขาย
อันนี้เอาไหมอันนี้เอาไหม ปลากระสอบละ10 บาท ปลาสด
10 บาท
10 บาทเท่านั้นค่ะปลาสด กระสอบละ10 บาทอุ้ยหิวจนเนื่องค่ะ หิวจนเนื่องกระสอบละ10 บาทเท่านั้น ทางนี้ก็10 บาท
ส่งตรงจากโรงงาน ปกติเราขายคู่ละ 20 บาท วันนี้เราลดเหลือคู่ละ 10 บาท 10 บาท 10 บาทเท่านั้นค่ะ ถุงเท้าคุณภาพส่งตรงจากโรงงาน ปกติเราขายคู่ละ 20
เพิ่นขาย 10 บาท อันนี้ 10 บาทบ่จ้านี่
จ้า
อันนี้ก็ 10 บาท
10 บาทจ้า
อันนั้นก็ 10 บาท
10 บาทจ้า
อู้ย ร้านนี้ก็ขายถูก ขายถูก ยามมื้อเช้าขายแพง ยามมื้อแลงขายถูก อันนี้บ่เช้า แลงบ่เช้าเพิ่นก็ขายถูก เพิ่นขาย 10 บาทเท่านั้นค่ะ ขาย 10 บาทค่ะ ทางนี้เด้ ทางนี้อันนี้ก็ 10 บาท 10 บาท อันนี้ 5 บาทค่ะพี่น้อง 5 บาท เห็นเข็มทองนี่ 5 บาท ผักสดก็มีค่ะ ว่าพี่น้องย่างเลาะไปส่งทางคุณเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จราจรติดขัด บรรยากาศ
358 858
หลายค่ะมื้อนี้ พริกแห้งหอมแดงกระเทียม เจ้านี่เพิ่นขายดีค่ะ เจ้านี่ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมกองโจโก้อยู่ บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้า อันนี้หยังเนาะ นี่ถุงละ 100 หอย หอยแครง หอยแครง ถุงละ 100 สดๆ เลย ปากแดง แม่เมื่อน้ำมาอยู่ แม่เป็นร้านขนมบ่ อยู่ร้านสมุนไพรจ้ะ ขายดีค่ะ ผลไม้มื้อเช้านี้ จนว่าล้นเข่ง มื้อนี้กลับมาบาดนี้สิเบิดแล้ว คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคนน้ำพอง Channel ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ